สวัสดีเด็กๆค่ะ สวัสดีเด็กๆและท่านผู้ปกครองนะคะม.1 เนาะสวัสดีค่ะลูก วันนี้นะคะเมื่อชั่วโมงที่แล้ว ได้เรียนถึง สารบริสุทธิ์ใช่ไหมคะ สารบริสุทธิ์นะที่เป็นการทดลอง น้ำเกลือ น้ำตาลแล้วเอาไปเผา เอาไปให้มันโดนความร้อนนะคะแล้วจะเจอ อะไรบ้างนะคะ ก็ มันก็จะมีอยู่4หลุมใช่ไหมมีน้ำโซดาน้ำเกลือน้ำเปล่าแล้วก็ น้ำหวาน นะพอเผาออกมาแล้วนะคะมันก็จะมีคราบหลงเหลืออยู่ใช่ไหม ทบทวนได้ในคลิปที่แล้วนะคะคุณครูส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มให้แล้วแล้วก็ อยู่ในเว็บไซต์โรงเรียนก็มีนะคะคุณครูอัปโหลดให้แล้วในเว็บไซต์โรงเรียนแล้วก็ในช่อง YouTube ของคุณครูก็มีนะคะติดตามได้เลยนะจะมี3ช่องทางใช่ไหมคะคุณครูส่งลิงก์ให้ในไลน์กลุ่มแล้วก็อัปโหลดลงในเว็บไซต์ของโรงเรียนแล้วก็ในช่อง YouTube ของคุณครูนะแต่ทุกครั้งที่คุณครูสอนเสร็จคุณครูก็จะส่งพออัปโหลดใน YouTube เสร็จคุณครูก็จะส่งลิงก์ให้นะคะน่าจะเป็นช่วงเย็นๆเนาะสักประมาณ 5-6 โมงเย็นของทุกวันนะคะเพราะว่าสอนเสร็จปุ๊บคุณครูก็อัพเลยมันต้องใช้เวลาในการอัพนะลูกนะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะมาพูดถึงการ หลอมเหลวและจุดเดือด นะการหลอมเหลวและจุดเดือดดูซิว่ามันเป็นยังไงการหลอมเหลวและจุดเดือด เดี๋ยวตลบหัวนิดนึง โอเค นะคะ นี่นะขอบคุณคุณครู นันทรัตน์นะคะที่ทำสไลด์สวยๆไว้ให้เราได้เรียนกันนะคะจุดเดือดจุดหลอมเหลวของสารบริสุทธิ์และสารผสมวงเล็บ1ก็คือตอนที่1นั่นเองนะคะเราจะเรียนทั้งหมดหลายตอนนะค่อยๆเรียนไปนะคะเด็กๆจะต้องไม่เครียดมากนะ นี่เลยเรื่องนี้เลยนะคะเตรียมสมุดปากกามาจดไว้นะคะเตรียมสมุดปากกามาจดไว้นะ เราจะค่อยๆเรียนกันไปนะคะ อันนี้จะเป็นหน่วยที่2นะหน่วยที่2สารและสมบัติของสาร เมื่อเด็กๆเรียนจบแล้วนะเด็กๆก็จะเปรียบเทียบจุดเดือดจุดหลอมเหลวของสารบริสุทธิ์ได้โดยการวัดอุณหภูมิแล้วเขียนเป็นกราฟเดี๋ยวคุณครูสอนนะคะไม่ต้องซีเรียสนะ สารบริสุทธิ์มีสมบัติองค์ประกอบและนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไร เด็กๆทราบไหมคะ จำกันได้ไหมเอ่ย ตอบคุณครูหน่อยสิคะ สารบริสุทธิ์มีสมบัติยังไง ตอบได้ไหม องค์ประกอบเป็นยังไง มีใครตอบได้บ้างคะ เปิดไมค์ตอบคุณครูได้เลยนะ ก๊อกก๊อกไม่มี <laughs> เดี๋ยวเด็กๆจะได้เรียนรู้กันนะคะ นี่สารบริสุทธิ์คืออะไร สารบริสุทธิ์ในความเข้าใจของเด็กๆคืออะไรคะ เด็กๆทราบไหมเอาความเข้าใจของเด็กๆเลย สารบริสุทธิ์คืออะไร ตอบ เปิดไมค์ตอบหน่อยเร็ว ไม่มีใครตอบ <laughs> ตอบมาเถอะลูกไม่มีถูกมีผิดนะคะ เรียนกับครูอุษานะ ไม่ถูกไม่ผิดนะคะ ตอบมาได้เลยนะ ถ้าเรารู้เราคงไม่มาเรียนหรอกเนาะ ตอบมาได้เลยค่ะ ไม่เป็นไร ครูไม่ได้ดุนะคะ เปิดไมค์ตอบหน่อยเร็ว โอ้ไม่มีใครกล้าตอบเลยกลัวผิดนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะลูก ชั่วโมงนี้ ชั่วโมงครูอุษาสอนทุกชั่วโมงนะคะ เน้นให้เด็กๆได้ตอบนะคะ จะถูกจะผิดเราค่อยว่ากันใหม่เนาะ ตอบครั้งแรกมันไม่มีใครถูกหรอกลูก เพราะว่าเรายังไม่รู้ใช่ไหมคะ ถ้าเรารู้แล้วเราคงไม่มาเรียนหรอกเนาะลูกเนาะ ไม่ต้องอายนะคะ ไม่ต้องอายเราค่ะ ตอบมาได้เลยนะ ถ้าคุณครูถามนะคะ นี่ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ สังเกตและบอกลักษณะที่เหมือนและแตกต่างกัน ดูภาพที่หนึ่งสิลูก ภาพที่หนึ่ง เป็นยังไง ภาพที่สองเป็นยังไง และภาพที่สามเป็นยังไงนะคะ สีของภาพที่หนึ่งเป็นยังไงคะ ดูสีในภาพเป็นยังไงลูก เปิดไมค์ตอบหน่อยเร็ว ฮัลโหล โอ้ยตายแล้วม.1 ตอบหน่อยเร็วลูก สีภาพที่หนึ่งเป็นยังไงคะ เป็นสีอะไร สีอะไรคะ ตอบคุณครูหน่อยเร็ว สีอะไรลูก โอ้ย กูเหมือนผีบ้าเลยนะนี่นั่งพูดคนเดียว <laughs> สีดำ โอเค แล้วภาพที่สองล่ะ ภาพที่สองสีอะไร ภาพที่สองสีอะไรคะ สีเงินเงินแล้วภาพที่สามล่ะลูก ภาพที่สามสีอะไรเอ่ย สีอะไรคะ สีเงินเงินเหมือนกันไหม สีเงินเงินเหมือนกันแล้วสถานะล่ะสถานะของสารบนโลกใบนี้มีของแข็งของเหลวและแก๊ส ภาพที่หนึ่งสถานะเป็นยังไงคะ สถานะเป็นอะไรเอ่ย สถานะเป็นของแข็งนะคะภาพที่สองภาพที่สามก็เป็นของแข็ง นะแล้วรูปร่างล่ะรูปร่างภาพที่หนึ่งเป็นยังไงคะ พูดตามที่เด็กๆเห็นเลย เป็นก้อนๆแล้วรูปที่สองล่ะคะ รูปที่สองเป็นยังไง รูปที่สองเป็นยังไงเป็นขยุกขยุยไหม มองเป็นเหมือนเป็นแท่งๆหลอดๆขยุกขยุย แล้วรูปที่สามอะคะ รูปที่สาม รูปร่างเป็นยังไงคะ เป็นแท่งๆเป็นทรงกระบอกเนาะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าภาพทั้งสามภาพเนี่ยมีอะไรที่เหมือนกัน มีอะไรคะมีอะไรที่เหมือนกัน สีสถานะหรือรูปร่างที่เหมือนกัน มีอะไรที่เหมือนกันคะ สีคล้ายคลึงกันนะและอะไรอีกที่เหมือนกัน สีสถานะรูปร่างอะไรที่เหมือนกันอีกหนึ่งอย่างคะ มันมีสถานะที่เป็นของแข็งเหมือนกันนะคะเห็นไหมคะว่านี่นะเขาเป็นของแข็งนะ อันนี้ก็เป็นของแข็งนะคะอันนี้ก็เป็นของแข็งเหมือนกันนะ ส่วนรูปร่างนะคะรูปร่างเนี่ยเขาจะแตกต่างกันใช่ไหมอย่างภาพที่หนึ่งเขาจะเป็นก้อนๆใช่ไหมคะเป็นก้อนๆส่วนภาพที่สองเนี่ยเขาจะเป็นแท่งๆขดๆขยุกขยุยใช่ไหมไม่ได้เป็นรูปทรงที่แน่นอนนะแต่พอภาพที่สามนะคะเขาจะเป็นแท่งๆทรงกระบอก เห็นไหมคะ นั่นแหละนะ คือวิทยาศาสตร์คือการ สื่อสารที่มองเห็นได้ด้วยตาของเรานะเพราะฉะนั้นเด็กๆนะคะไม่ต้องอายที่จะตอบ แน่เห็นไหม เด็กๆตอบถูกอยู่นะเนี่ยเก่งอยู่นะเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องอายที่จะตอบนะ สีเด็กๆบางคนว่าสีดำๆนะคะก็ไม่ผิดนะลูกนะมันคือสีเงินนะลักษณะเป็นของแข็งเป็นของแข็งและมันวาวนะคะรูปร่างเห็นไหมเป็นก้อนเด็กๆตอบถูกนะคะแล้วก็เป็นรูปทรงขยุกขยุยแล้วก็เป็นรูปทรงกระบอกเห็นไหมเด็กๆเก่งอยู่นะเนี่ยกล้าตอบนะคะลูกไม่มีผิดไม่มีถูกเห็นไหมเด็กๆพูดออกมาตอบออกมายังถูกเลยนะคะโอ้ยเก่งเก่งเก่งนะ นะคะมันก็แสดงให้เห็นถึงลักษณะทางกายภาพของโลหะที่คล้ายกันนะคะหากต้องการทราบว่าเป็นโลหะชนิดเดียวกันหรือไม่สามารถตรวจสอบได้จากสมบัติเฉพาะของโลหะนั้นเช่นจุดเดือดจุดหลอมเหลวและความหนาแน่น นะคะ สิ่งที่เห็นในภาพเป็นสารผสมหรือสารบริสุทธิ์จะทราบได้อย่างไร ก็จะทราบได้อย่างไรก็ต่อเมื่อเราจะต้อง ตรวจสอบจาก สมบัติเฉพาะตัวของโลหะก็คือตรวจสอบจากจุดเดือด จุดหลอมเหลวและความหนาแน่นนั่นเองนะคะ ต่อไป สมบัติของสารบริสุทธิ์ อันนี้เด็กๆทราบไหมคะว่าเป็นโลหะชนิดไหน ทราบไหม สีเหลืองๆ เป็นโลหะชนิดไหนคะ อันนี้ไม่ใช่ฟันนะคะ <laughs> อันนี้เป็นโลหะนะ เป็นโลหะ สารบริสุทธิ์และสารผสมมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวต่างกันอย่างไร ดูซิ ทองคำแท่งนะคะ คุณครูถามตามคำถามนี้เลย ทองคำแท่งและทองรูปพรรณแตกต่างกันอย่างไรคะ มีอะไรที่แตกต่างกันเด็กๆลองตอบคุณครูดูสิ ทองรูปพรรณ ทองคำแท่ง มีอะไรต่างกันบ้าง ฮะ ขนาด ดูจากภาพก็ขนาด อะไรอีกคะ ขนาด รูปร่าง อะไรอีก อะไรอีก มองเห็นแค่นี้ แล้วเหมือนล่ะคะ เหมือน สี สี แล้วอะไรอีกคะ อะไรอีก สถานะไหม ใช่ไหม สถานะเป็นอะไรคะ สถานะเป็นอะไรของแข็งของเหลวเกตโอ้เยี่ยมมาก ของแข็งเป็นภาษาอังกฤษคือคำว่า solid แต่ จะเขียนสั้นๆว่าตัว S นะคะ มาจากคำว่า solid ที่แปลว่าของแข็งนั่นเองนะ เด็กๆเดี๋ยวคุณครูจะค่อยๆสอดแทรกนะคะ พวกตัวย่อในลักษณะนี้ให้พร้อมอธิบายนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยๆจำ เดี๋ยวเด็กๆก็จะจำได้เองนะลูกนะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ กล้าตอบมากขึ้นปรบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว โอ้ ปรบมือ ปรบมือ เยี่ยมมากเลยนะคะ กล้าตอบนะคะ ครูอุษาไม่ดุนะ สวยและใจดีด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยวคุณครูจะค่อยๆสอดแทรกไปให้ เด็กๆเก่งกันจังเลยนะคะ ตอบความเหมือน ตอบความเหมือนและความต่าง นะ ของโลหะได้นะคะ ต่อไปนะ นี่นะคะ ทองคำบริสุทธิ์ 100% นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความเหนียว ยืดขยายได้ ตีหรือรีดในทุกทิศทุกทางได้ แต่มีความอ่อนตัวมากกว่าโลหะชนิดอื่นๆ ทำให้ไม่สามารถทำเป็นรูปทรงต่างๆ ตามที่ต้องการได้ จึงนิยมนำมาเป็นทองคำแท่ง เพราะฉะนั้น จากบทนิยามนี้นะคะ ทองคำแท่งของเราเนี่ย ทองคำแท่งเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นสารบริสุทธิ์ เพราะอะไรคะ เพราะมีความอ่อนตัวมากกว่าโลหะชนิดอื่น ไม่สามารถทำเป็นรูปทรงต่างๆตามต้องการได้ จึงนิยมนำมาทำเป็นทองคำแท่ง คิดในทางกลับกัน คิดในทางกลับกันนะคะ คิดในทางกลับกัน นั่นก็แสดงว่าทองรูปพรรณ ทองรูปพรรณไม่ใช่สารบริสุทธิ์นะสิใช่ไหม ทองรูปพรรณไม่ใช่สารบริสุทธิ์ ไม่ใช่สารบริสุทธิ์ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ งั้นทองรูปพรรณก็ไม่ใช่สารบริสุทธิ์นะสิ เพราะว่าสารบริสุทธิ์ทองคำบริสุทธิ์เขานิยมนำมาเป็นทองคำแท่ง เพราะว่ามันขึ้นรูปเป็นทองรูปพรรณไม่ได้ ใช่ไหมคะ เอ้าตายแล้ว แล้วทองรูปพรรณที่เราใส่อยู่นี่ล่ะนะคะ ที่เราขายกันเอาไปจำนำกันได้ซื้อขายกันเนี่ย มันไม่ใช่ทองคำบริสุทธิ์หรอกเหรอนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันนะ นี่เห็นไหม ส่วนทองคำที่นำมาทำเป็นเครื่องประดับ หรือรูปหรือทองรูปพรรณนั้นนะคะ ไม่ได้เป็นสารบริสุทธิ์นะ เห็นไหม ไม่ได้เป็นสารบริสุทธิ์นะคะ ซึ่งไม่ได้มีแค่ทองคำอย่างเดียวนะ แต่จะผสม ทองคำกับโลหะชนิดอื่นๆด้วย เช่นเงินทองแดง นะคะ แต่ต้องดูว่าในอัตราส่วนที่เหมาะสมด้วยนะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทองรูปพรรณที่เราใส่อยู่ในคอในแขนนะคะ หรือสร้อยคอทองคำนะคะ ที่เราซื้อขายกันในท้องตลาดนะ ไม่ใช่ทองคำบริสุทธิ์นะ ไม่ใช่ทองคำบริสุทธิ์นะคะ แต่ทองคำบริสุทธิ์จะเป็น ทองคำแท่ง เห็นไหมคะ ทองคำแท่ง เป็นทองคำบริสุทธิ์ 100% นะ เด็กๆบางคนจะมีข้อสงสัย อ้าว ทำไมทองรูปพรรณสร้อยคอทองคำเราเนี่ย ทำไมมันถึงแพงกว่าทองคำแท่งใช่ไหมคะ เด็กๆบาง คนสงสัยมากเลย สาเหตุที่ทองรูปพรรณแพงกว่าทองคำแท่ง เพราะอะไรคะดูจากภาพเพราะอะไรคะ ดูซิเพราะอะไรเอ่ย เพราะอะไรเอ่ย มีคนตอบด้วยนะ เพราะอะไรเอ่ย เพราะ รูปร่าง คุ้นเปล่านะ เพราะรูปร่างและวิธีการ ขึ้นรูป นะทองรูปพรรณเนี่ยจะขึ้นรูปยากกว่าทองคำแท่งนะ เพราะอะไร เพราะเขาทำเป็นลวดลายใช่ไหมคะ ลวดลายต่างๆนานาให้เขาสวยงาม สาเหตุที่ทองคำรูปพรรณแพงกว่าทองคำแท่ง เพราะว่าเขาต้องมีค่าแรงในการทำนะ ที่มันสูงกว่าทองคำแท่งนะคะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่คุณครูมอบให้นะคะ ต่อนะสำหรับทองรูปพรรณนะคะ ซึ่งจะทำให้สมบัติต่างๆของทองคำเช่นสี จุดหลอมเหลว จุดเดือด ความหนาแน่นเปลี่ยนไปด้วยนะ นอกจากนั้นยังทำให้ทองคำมีความแข็งตัว และขึ้นรูปได้ดีขึ้น สามารถนำมาทำเป็นเครื่องประดับได้ง่ายขึ้น นะ สารผสมเป็นสารที่มีองค์ประกอบของสารตั้งแต่2ชนิดขึ้นไป รวมกัน เช่น ทองรูปพรรณนะคะทองรูปพรรณเมื่อกี้ทองรูปพรรณเราเห็นแล้วว่ามันมีส่วนประกอบของอะไรบ้างใช่ไหมคะ นี่จะมีเงินทองแดงแล้วก็ตัวของทองคำอันนี้มากกว่า2ชนิดไหมคะ มากกว่าจะมีทองคำละ1เงิน2ทองแดง3เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นทองรูปพรรณก็คือสารผสม นะนี่สารผสมสัปดาห์ที่แล้วที่คุณครูพาทำน้ำเกลือนะคะมีน้ำเกลือน้ำตาลใช่ไหมน้ำเกลือก็เป็นสารผสมมีส่วนผสมของน้ำและเกลือ นั่นเองนะคะ ส่วนสารที่มีองค์ประกอบเพียงชนิดเดียวจัดเป็นสารบริสุทธิ์นะสารบริสุทธิ์คือทองคำแท่ง น้ำกลั่นน้ำกลั่นนี่คือ น้ำเราธรรมดานะคะแล้วมาเข้ากระบวนการกลั่นให้เหลือแค่น้ำอย่างเดียวซึ่งเปรียบเสมือนว่านำเอาแร่ธาตุอะไรต่างๆนานาของเขาเนี่ยออกไปแล้วให้เหลือแค่น้ำอย่างเดียวนะคะน้ำในธรรมชาติของเราเนี่ยจะมีน้ำนะคะบวกกับพวกแร่ธาตุต่างๆด้วยนะ บวกกับแร่ธาตุต่างๆด้วยถ้ามาผ่านกระบวนการกลั่น นะคะจะเหลือแค่ น้ำอย่างเดียวนะเพราะแร่ธาตุก็จะ หลุดไปนะคะ มีอะไรอีกมีน้ำมีน้ำกลั่นมีกลูโคสแล้วก็มีออกซิเจนนะคะ ออกซิเจนไม่ใช่อากาศที่เราหายใจทุกวันนี้นะ อากาศที่เราหายใจทุกวันนี้จะมีส่วนผสมของไนโตรเจนเป็นหลักนะคะมีคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนะคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็มีออกซิเจนนะคะเราหายใจเข้าไปเนี่ยร่างกายของเราเนี่ย จะ รับแค่ออกซิเจน แล้วหายใจออกมาเป็น อากาศพวกนี้นะ มาเป็นก๊าซพวกนี้นะคะเราถึงมีการหายใจเข้าและหายใจออกด้วยนะแล้วก็นะคะ คาร์บอนไดออกไซด์ในเซลล์เนี่ยก็จะออกมากับการหายใจออกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอากาศที่เราหายใจทุกวันนี้นะคะไม่ได้เป็นอากาศบริสุทธิ์นะ เพราะไม่ได้มีแค่ออกซิเจนอย่างเดียวนะคะมีแก๊สอื่นๆผสมอยู่ด้วย นะอย่าเข้าใจผิดนะ สรุปนะคะสารบริสุทธิ์เนี่ยจะประกอบไปด้วยสารเพียงชนิดเดียวเท่านั้น นะส่วนสารผสมจะประกอบไปด้วยสารตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปมารวมกัน นะ คำถามสะท้อนความคิดนะความคิดเห็นดูซินะ เพราะเหตุใดทองคำจึงเป็นสารบริสุทธิ์ และทองรูปพรรณจึงเป็นสารผสมคุณครูอธิบายไปแล้วนะคะ และ ทองคำและทองรูปพรรณมีสมบัติที่แตกต่างกันอย่างไร เด็กๆก็บอกคุณครูไปแล้วว่ามีรูปร่างที่แตกต่างกัน นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกที่ต่างกันขนาดที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ เท่านั้นยังไม่พอนะ เท่านั้นยังไม่พอทองคำแท่งเนี่ยนะคะ ไม่นิยมนำมาทำเป็นเครื่องประดับนะ เนื่องจากว่า เขา ไม่คงรูปร่างนะคะ ไม่คงรูปร่างทองคำแท่งนะ เนื่องจากเขาไม่คงรูปร่างนะคะ แต่ทองรูปพรรณนะ ทองรูปพรรณเขาจะคงรูปร่างได้ดี เห็นไหม จึงเอามาทำเป็นเครื่อง ประดับ ได้ง่ายนะ ไม่งงนะ สารบริสุทธิ์และสารผสม นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะติดคำถามนี้ไว้นะ แล้วเราจะมาเรียนกันต่อไปใน ชั่วโมงหน้า นะคะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้านะ เราจะ มาเรียนกันถึงจุดเดือดจุดหลอมเหลวนะคะ เราเจอกันอีกทีวันไหนเอ่ยดูตามตาราง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคุณครูดูตารางก่อนม.1 ม.1 พรุ่งนี้เช้านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าชั่วโมงนี้แหละนะ คุณครูจะมาสอนถึงจุดเดือดและจุดหลอมเหลวต่อ เนาะ มาสอนต่อนะคะสำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวคุณครูจะส่ง อะไรอ่ะ ส่งสไลด์นะ เข้าไปในไลน์กลุ่มนะคะ แล้วตอนบ่ายให้เด็กๆสรุปส่งในสมุดนะคะสรุปลงในสมุดนะ แล้วส่งนะคะ อาจจะส่งเป็นวันพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ ส่งพร้อมกันกับพรุ่งนี้ที่เราจะเรียนนะ แต่ถ้าใครจะถ่ายรูปส่งวันนี้ก็ทำได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสร้างอัลบั้มไว้ให้นะคะ ส่งมาได้เลยเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบการเรียนการสอนเรื่องจุดหลอมเหลว สารบริสุทธิ์และสมบัติของสาร แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีเด็กๆค่ะ เตรียมเรียนวิชาต่อไปนะคะ สวัสดีเด็กๆและท่านผู้ปกครองค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย